นี่โค้ชซาซ่าอยู่ที่บ้านฟนนี่นะคะ ฝากติดตามช่องฟนนี่ด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีการออกกำลังกายอันนี้ไลฟ์สดแล้วนะคะช่อง TikTok ค่ะ โอเคไหมทุกคน โอเคสวัสดีค่ะ ใครคะเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนวันนี้โค้ชซาซ่านะคะ มาไลฟ์สดช่องโค้ชซาซ่า Money wealth online ค่ะที่จะสอนให้คุณเก่งเรื่องการเงินการประกันนะคะแล้วก็การเป็นนายตัวเองค่ะวันนี้โค้ชซาซ่าได้มาอยู่บ้านของคุณฟนนี่นะคะเป็นน้องที่เราดูแลกันมาเป็นระยะเวลา18 ปีแล้วทุกคน18 ปีแล้วเนาะ18 ปีตอนนั้น7 ขวบน้องโบตอนนี้น้องโบ28ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูสระว่ายน้ำก่อนอุ้ยร้อนทุกคน โอเคไหม นะโอเคไหมทุกคนนี่ วันนี้ก็เดี๋ยวไปนั่งไปหาที่นั่งนะคะ มาเยี่ยมลูกค้า โอเคไหมอาชีพของโค้ชซาซ่าค่ะจะต้อง โอ้ยค่อยๆเดินนะคะทุกคนเดี๋ยวลื่นค่ะเดี๋ยวประกันอุบัติเหตุจะทำงานนะคะ เดี๋ยวอีฉันค่อยๆเดินนะคะเนี่ยมีคุณป้าสวยคุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณป้า
60แล้วค่ะ
นี่มาดูอายุ60ค่ะสวยงาม ป้าทักทายค่ะทักทาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยทำไมป้าสวยมากเลยอะเฟิร์น แนะนำตัวหน่อยค่ะคุณป้า ชื่ออะไรคะบอกชื่อค่ะ
ชื่อบุญมาเอกวรวัฒน์ค่ะ
ชื่อบุญมาเอกวรวัฒน์อยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดลพบุรีอยู่พัทยามานานแล้ว
จังหวัดลพบุรีแต่ว่ามาอยู่พัทยากี่ปีแล้วคะป้า
อยู่มา6-7 ปีแล้ว
6-7 ปีแล้วคุณป้ามีอาชีพทำอะไรตอนนี้
นวดแผนไทย
นวดแผนไทยปกตินวดอยู่ที่ไหนคะ
สาย3 ค่ะ
สาย 3แล้วนวดทีนึงกี่บาทคะ
ก็วันบางวันก็ได้700บางวันก็ได้1,000วันก็ได้500แล้วแต่
อ๋อและส่วนใหญ่ตอนนี้ลูกค้าหลังจากที่เกิดโควิดเนี่ยค่ะลูกค้ามาแล้วเนาะ
ตอนนี้มาเยอะเลยค่ะ
มาเยอะแล้วก็ทำให้คุณป้ามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
แล้วช่วงที่เกิดโควิดคุณป้า
หยุดเลยค่ะ
หยุดเลยแล้วก็เอาเงินที่ไหนใช้ล่ะคะ
ก็เราก็สะสมไว้
ว้าวเห็นไหมคุณป้าอายุ60ได้มีการวางแผนการเงินที่ยอดเยี่ยมใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงที่ไม่เกิดวิกฤตโควิดน่ะป้าก็ทำงานนวดแล้วก็พอได้เงินมาป้าก็จะเก็บไว้ที่ธนาคารใช่ไหมแล้วได้ทำประกันอะไรบ้างไหม
เก็บไว้ ค่ะ ไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำอะไรมีแต่ประกัน
สังคม
กับประกัน เงินคนแก่น้องสาวทำไว้
อ๋อมีแต่ประกันอุบัติเหตุประกันผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยภาพสวยงามมากเลยป้า
ผู้สูงอายุค่ะ
ใช่ไหมแล้วฟนนี่ไปไหนแล้วล่ะ
นี่อยู่นี่นะคะ
ฮะ ฟนนี่จะออกกล้องไหมอ่ะ มันสวยฝนเธอมาดูข้างหลังฉันสิ นี่มันสวย
ให้คนที่พูดอะไรคะไม่ได้จะพูดอะไรค่ะจะไม่พูดอะไรหรอก
เนี่ยมานั่งเลยเดี๋ยวโค้ชซาซ่าสัมภาษณ์เนี่ยแกลงมาแป๊บนึงนี่นั่ง
โอเคทักทายนิดนึง
ทักทายนี่มันสวยโอเคไหม
สวัสดีค่ะฮัลโหล say hi
Say hi แล้วก็ฝน
say hello
ค่ะฝนนี่อยากจะฝากช่องไหมฝากเลยว่าเปิดช่อง TikTok ชื่อช่องอะไร
ค่ะชื่อช่องฝนนี่บลูเนอร์ค่ะเข้าไปติดตามได้นะคะ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นการออกกำลังกายง่ายๆค่ะแล้วก็ พวกเมนูสุขภาพเบาๆนะคะโอเค โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
สัมภาษณ์อะไรอีกคะคุณพี่
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ เดี๋ยวทางนี้ดีกว่าฝนทางนี้เราจะหลอกไปนิดนึงทางนี้ก็ไม่เห็นวิวสิคะน้องทีนี้
เอาแต่เอาไปทางนี้วัน
ฝน
ดูสระว่ายน้ำสวยกว่า
นี้เห็นพี่นะโอเคอ่ะ
นี่
สระว่ายน้ำสวย
เอาดูคุณพี่คนเดียวก็พอแล้วค่ะดูคุณพี่คนสวยก็พอแล้ว
ไม่ใช่ต้อง ไม่ได้ต้องดูนี่ฝนอยู่ตรงนี้หนูเอาเก้าอี้มานั่งฝั่งนี้น้อง
โอเค
นี่มุมนี้สวยเราคุยแบบสบายๆนะแล้วทำไมฝนเธอสวยอะ
ก็คนสวยสิคะคุณพี่
โอ้โห ออกกำลังกายสวยขนาดนี้
ใช่ใช่ก็เป็นคนสวยค่ะ
โอเคค่ะในวันนี้เดี๋ยวโค้ชซาซ่า
สวยในวัย50
ใช่วัย 53 ค่ะมาเจอกันก็กลายเป็น103ปีค่ะโอเคไหมทุกคน
ใช่แล้ว คนนี้สวยไม่ต่างเลยค่ะไม่เจอตั้งหลายปีแล้วเนี่ยเนาะโอ้โหไม่เจอตั้งหลายปียังสวยแบบโอ้โหสวยปิ๊งปิ๊ง
สวยไหมสาง สวยเนาะ ชมกันไปไม่สวยจริงๆใช่
โค้ชซาซ่ายังสวยเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ป้าเขาก็ดูดีนะ60 แล้วอ่ะ
อืมค่ะค่ะ
ต้องดูแลตัวเองยังไงคะ ยิ้ม มีความสุข
ใช่ไม่เครียด
ไม่เครียดทำในสิ่งที่เราอยากทำ
อารมณ์ดีค่ะ ใช่ใช่
ทีนี้พี่อยากจะให้ฝนน่ะช่วยแบบว่า บอกเกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้วางแผนการเงินกับโค้ชซาซ่าเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยตอนนั้นทำไมเราถึงเก็บเงินให้ลูกคะมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจตอนนั้น
อืม ก็คือแบบว่าเราเดินทางบ่อยค่ะเดินทางต่างประเทศบ่อยไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยเนาะ คือเป็นห่วงว่าถ้าเผื่อว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดการเจ็บป่วยมาคือลูกอยู่ทางนี้ทางเมืองไทยจะทำยังไงใช่ไหมก็เลยวางแผนทำประกันชีวิตไว้ค่ะเนี่ยค่ะผู้ดูแลมาตั้ง <laughs> หลายสิบปี
เย้ใช่แล้วใช่แล้วแล้วเสร็จทีนี้
ค่ะ
มีเรื่องประทับใจอะไรอยากจะแบบโปรโมทโค้ชซาซ่านิดนึงว่าเฮ้ยโค้ชซาซ่าเป็นที่ปรึกษาที่เป็นแบบว่าเป็นยังไงบ้างไม่ได้เตรียมนะให้ฝนเป็นคนพูดเองค่ะ
ค่ะค่ะ ก็คือ ดูแลดีมากค่ะเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งเป็นทั้ง
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาเรื่องการเงินอะไรทุกอย่างเลยดูแลเวลามีเรื่องอะไรนี่คะ
คิดถึงโค้ชซาซ่า
ติดต่อได้คิดถึงก่อนเลยค่ะเวลามีเหตุจำเป็นนะคะฮัลโหลถึงที่เลยนะคะแค่กริ้งเดียวนะนี่ไปดูแลได้ถึงที่เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะลูกสาวเกิดอุบัติเหตุบ่อยอะไรบ่อยเจ็บป่วยนะคะก็คุณแม่ไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะก็จะโทรหาทันทีเลยค่ะก็จะถึงโรงพยาบาลทันทีทันใดเลยค่ะนี่
เออใช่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 ฉันจำได้เออเออโอ้โหปังมากเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ อืม ใช่ใช่โอเคมากเลยโค้ชซาซ่าดูแลดีมากเลยค่ะ
แล้วก็ใช่ค่ะ เราไม่ได้ดูแลเฉพาะแค่เป็น
อืม
แค่ลูกค้าเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้ววันแต่งงานของฝนพี่ก็มากิจกรรมขึ้นบ้านใหม่ธุรกิจใหม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะทุกอย่างเลยทุกที่ทุกที่เลย
ทุกอย่างเลยจะซื้อรถจะรีไฟแนนซ์บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเปลี่ยนบ้านใหม่น้องฝนก็ได้ติดต่อมาบอกว่าแบบนี้ดีไหมพี่หนูจะกู้แบงค์นี้เป็นยังไงดอกเบี้ยเป็นยังไงบ้านตรงนี้เป็นยังไงยังไงยังไงเราก็ดูแลเปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษาจริงๆนะฝนนะพี่ก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะดูแลทุกอย่าง
ก็รู้สึกประทับใจ
ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างจนวันนี้ก็ยังได้มาดูแลอีกวันที่ลูกสาวดิฉันได้จากไปนะคะทุกคนคุณพี่ก็ได้มาดูแลน้องอีกนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก็รู้สึกดีก็ให้ฝนน่ะ มีชีวิตที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เลือกก็คือต้องการที่อยากจะแชร์ชีวิต50ไปแล้วนะเราก็ต้องแบบทำบุญแล้วก็ใช้ชีวิตมาเยอะมากแล้วธุรกิจก็เจ๊งไม่รู้กี่อย่างแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เขาไม่ได้เรียกว่าเจ๊งนะคะเขาไม่ได้เรียกว่าเจ๊งเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์
อืม ค่ะค่ะค่ะ ดูแล ตัวเองใช่ พอแล้วค่ะ จบ จบ จบปริญญาแล้วปริญญาเอกเลยค่ะ เปิดนู่นเปิดนี่คือไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ต้องเปิดอะไรอีกแล้วค่ะ
ที่ เออ ไม่ต้องเปิดก็คืออยู่เฉยๆดีกว่าเนาะแล้วก็
ใช่ มาดูแลตัวเองค่ะ
ทำช่องเกี่ยวอะไรบ้างอีกคะนอกจาก TikTok
ก็จะมีพวกเพจต่างๆค่ะแล้วก็มี YouTube มีอะไรต่างๆนะคะนั่นแหละ
ค่ะ
เกี่ยวกับการใช้ชีวิต การเดินทางที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะก็จะเป็นยุโรปโซนยุโรปเป็นเยอรมันเป็นสวิตเซอร์แลนด์ ไปพาไปเก็บเห็ดอะไรพวกนี้ค่ะพาไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าเขาเดินป่าเดินเขาอะไรพวกนี้
ตอนนี้โฟนนี่
ใช่ค่ะ
อยู่ประเทศเยอรมันนะคะก็คือว่าได้แฟนเยอรมันแล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จเรื่องทำบุญของลูกสาว ฝนก็จะเดินทางไปประเทศเยอรมันตอนนี้แฟนทำงานอยู่ที่เยอรมันตะกี้กำลังคุยว่าเยอรมันเป็นประเทศที่สวยงามเนาะมีหิมะแล้วก็สามารถที่จะไปทำงานที่เยอรมันเนี่ยเขา
ค่ะ
ทำไม่เกษียณก็คือ50 60ก็สามารถที่จะมีความสุขในการที่จะสร้าง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
มูลค่าก็คือหาแบบทำแบบมีความสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
slow life ค่ะ slow life
slow life ใช่ใช่เออ
ทำได้คือไม่ต้องทำเต็มร้อย
น่าไปเที่ยวจ้าเอาฝนประชาสัมพันธ์เยอรมันให้เพื่อนๆในช่องโค้ชซาซ่าหน่อย
ค่ะ ค่ะเยอรมันเป็นประเทศที่อากาศดีค่ะแล้วก็เดินทางสะดวกนะคะแล้วเขตเมืองที่ฝนอยู่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าหัวใจสีเขียวของเยอรมันนะคะหรือว่า Grüne Herz Deutschland นะคะเป็นโซนที่มีป่ามีเขาเยอะมากนะคะธรรมชาติเยอะมากเหมาะแก่การไป camping หรือว่าไปปั่นจักรยานไปเดินป่าค่ะล่าสัตว์ได้มีนะคะมีเพื่อนที่เปิดเขาเรียกว่าโฮมสเตย์เกี่ยวกับล่าสัตว์ด้วยนะคะแล้วก็มีเก็บของป่าอะไรพวกนี้นะคะที่นั่นจะเป็นแบบธรรมชาติเป็น คือชีวิตแบบชนบทของเขาจริงๆที่นั่นนะคะนี่แหละเมืองทือลิงเกนนะคะ ติดกับไบยันค่ะติดกับไบยันเลยค่ะบาเยิร์นนั่นเองค่ะนั่นแหละประมาณนี้
อืม อ๋อ ค่ะทีนี้เดี๋ยวโค้ชซาซ่าถามนิดนึงถ้าเกิดว่าเราในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ยถ้าจะไปใช้ชีวิตที่เยอรมันเนี่ยคิดว่าค่าครองชีพเนี่ย จากที่ไทยแลนด์กับเยอรมันเราใช้ค่าแบบการเงินน่ะเราใช้ชีวิตยังไงถึงจะแบบว่าให้มัน match กับไลฟ์สไตล์ของเราที่เยอรมันนะคะ
คือมัน มันไลฟ์สไตล์ต่างกัน
ช่องพี่ฝนชื่ออะไรคะอ้าวประชาสัมพันธ์เลย
นะคะ ชื่อโฟนี่บลูเนอร์ค่ะโฟนี่บลูเนอร์แล้วก็ YouTube ก็ชื่อ โฟนี่ไลฟ์สไตล์ค่ะ
แล้วก็มีช่องเรียวด้วยแล้วก็ Facebook
เดียว
น้องฝนเก่งมาก
ค่ะทำ
เขาทำคลิปมีเกือบล้านวิวอันหนึ่งนะคะในช่อง TikTok นี่แหละค่ะเราก็ได้คุยกันอะไรประมาณนี้เนาะ
นี่ ค่ะทำสนุกสนุกเต้นสนุกสนุกริมสระน้ำแบบนี้
และ
<laughs> เต้น
ฉะน้ำบ้านเขาแล้วทำช่อง TikTok ตอนนี้มีรายได้ฝนขายด้วยใช่ปะขายอะไรคะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าออนไลน์นอกจากสนุกแล้ว
ก็ เป็นนายหน้าขายเล็กๆน้อยๆนะคะขายพวกอาหารสัตว์ขายอะไรอยากโพสอะไรแล้วก็โพสต์ขายแบบนี้ค่ะสั่งมารีวิวแล้วเราก็โพสต์ขายเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแบบมีเงินเข้าทุกวันแล้วนิดหน่อยแบบนี้มันเป็นค่ามัน
ใช่ใช่มันเป็น passive ที่เราแบบ
ใช่ใช่มันเป็น
เราทำกิจวัตรประจำวันด้วยแล้วก็เงินเข้ากระเป๋าด้วยอย่างนี้ก็ถือว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะรีวิวอะไรก็ได้ลงไปค่ะ
ใช่ใช่ปังมาก TikTok Shop ใช่ไหม
นั่นแหละ ค่ะ ทำ ใช่ใช่ค่ะ TikTok Shop แล้วก็เป็นนายหน้าค่ะสมัครเป็นนายหน้าขายเราอยากขายอะไรแล้วก็เอาสั่งมารีวิวแล้วก็ขายได้ทุกอย่างเลยในนั้นเลยนะคะ มีร้านค้าอะไรในนั้นค่ะลองศึกษาดู <laughs> ทำสนุกสนุกเนาะมีรายได้เข้าทุกวันอะไรประมาณนั้น
แล้วก็ ใช่ ใช่แล้วก็ช่อง YouTube ของฟนนี่ก็มีผู้ติดตาม 3,000 กว่าคนละแต่ว่ายังจำนวนชั่วโมงยังไม่ครบโค้ชซาซ่าฝากติดตามช่องโค้ชซาซ่าในเฟซในเพจเฟซแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ TikTok โค้ชซาซ่ามี2ช่องค่ะก็จะทำช่องเกี่ยวกับให้ความรู้เรื่องประกันการเงินการเป็นนายตัวเองแล้วก็รับสมัครที่ปรึกษาการเงินอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้มีโอกาส มาเยี่ยมน้องฝนจะมาตั้งนานละวันนี้ได้แบบจิตมันส่งมาก็เลยขับรถมาหาน้องเขาเลยก็รู้สึกดีใจบ้านสะอาดเหมือนเดิม
ค่ะ
มีสระว่ายน้ำน้องฝนก็ใจดีเหมือนเดิมมาถึงปุ๊บกินโน่นกินนั่นกินอะไรยังนู่นนี่นั่นบลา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 คุยแต่เรื่องไปทำบุญไปวัดไปวา
ค่ะเหมือนเดิม ค่ะเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังคิดถึงข้าวอะไรนะข้าวบ้านพี่นะข้าวอะไรนะข้าวคลุกอะไรอ่ะ
ข้าวยำไหม
ข้าวยำมามีอีกไหมคะอร่อยมาก ขายข้าวยำเมื่อก่อนอร่อยมาก
<laughs> มาไม่ไหวแล้ว
อร่อยมากเลย
ใช่ใช่ใช่ฝนใช่ใช่อุ้
โอ้โห หากินไม่ได้เลยที่นี่อาหารใต้เนาะพี่เนาะโอ้โห
ย ใช่ใช่ใช่เป็นไงฝนไลฟ์สดเป็นยังไงมั่งเนี่ยคุณฝนนี่ยังไม่เคยไลฟ์สดในช่องตัวเองเขาบอกว่าไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไรแต่โค้ชซาซ่าเลย
อร่อย ค่ะ ยังไม่มีเวลาทำ อืม
train เลยว่าให้ไลฟ์เรื่องประสบการณ์เล่าไปเลยแล้วก็เขาบอกว่าเอ๊ะจะใส่ชุดอะไรดีเนาะไลฟ์สดใส่ชุดบิกินี่ก็ได้ค่ะเพื่อเรียกแขกค่ะตรงนี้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 
ค่ะ ไม่ได้ โอเคโอเค
อ้าวเวลาไลฟ์สดหนูก็ทำคลิปหนูก็ว่ายน้ำหนูก็ไลฟ์แล้วก็เอาอะไรมาทานแล้วก็เล่าเมาส์มอยปุ๊บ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 ใช่ไหมเดี๋ยวจะให้เขาไลฟ์สด
อ๋อ โอเค อุ้ยโทรศัพท์มาโอเค moment นะคะ
ได้ค่ะเขามีผู้ติดตามคนเนี่ยมีผู้ติดตาม10,000 กว่าแล้วค่ะในช่อง TikTok ก็ยังไงก็โค้ชซาซ่าฝากให้ทุกคนนะคะไปติดตามน้องฝนด้วยเป็นลูกค้าของโค้ชซาซ่าเองค่ะเราดูแลกันมา18
สวัสดีค่ะ
ปีแล้วนะคะนานไหมคะนานค่ะดังนั้นใครค่ะอยากจะวางแผนการเงินวางแผนชีวิตนะคะต้องโค้ชซาซ่าค่ะ Money Wealth Online นะคะที่จะสอนให้คุณเก่งเรื่องของการเงินนะคะการลงทุนการเป็นนายตัวเองนะคะแล้วก็โค้ชซาซ่าเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะอยู่ในธุรกิจการเงิน28 ปีแล้วค่ะก็ไม่ต้องกังวลว่าจะ แบบยังไงเดียเงื่อนไขในตารางกรมธรรม์หรือจะเป็นในเรื่องของกองทุนรวมที่เป็น UL เป็นประกันสุขภาพประกันภัยรถยนต์แล้วก็พวกกลุ่มที่เป็น All Risk อะไรอย่างเงี้ยค่ะประกันอัคคีภัยคอนโด หรือในเรื่องของการวางแผน Retirement วางแผนภาษี ทุนการศึกษาบุตรโค้ชซาซ่าก็สามารถที่จะออกแบบร่วมกันกับ ผู้ที่มาให้โค้ชซาซ่าได้ให้คำปรึกษาให้ตรงจุดกับการเงินที่เรามีณปัจจุบันนะคะแล้วสำหรับใครอะค่ะที่ต้องการอยากจะหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนอกเหนือจากการที่มีอาชีพประจำหรือมีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะมา เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นทีมงานเป็นที่ปรึกษาการเงินแต่ว่าขอจบปริญญาตรีนะคะอายุ 25 ปีถึง 50 ปี นะคะแล้วก็มีความ รักในเรื่องของการบริการนะคะแล้วก็ต้อง ทำการตลาดบนออนไลน์ได้ด้วยซึ่งโค้ชซาซ่าก็สามารถที่จะ train ให้ทุกๆท่านเนี่ยค่ะมาเปิดช่องเกี่ยวกับ การเงินนะคะให้ทำคลิปแบบไหนช่องยังไง จะทำวิดีโอสั้นแบบไหนจะดึงคนเข้ามาดูว่าโค้ชซาซ่าออกมาไลฟ์สดในช่อง TikTok ตั้งแต่แรกๆที่มาสร้างแบรนด์นี่ค่ะ3 เดือนแรกโค้ชก็มีลูกค้าแล้วนะคะแล้วก็มีรายได้ว่างั้นเถอะแล้วก็จะมีคอร์สออนไลน์โค้ชก็ขายคอร์สได้แล้วก็มีในเรื่องของรีวิว รีวิวนี่ไม่ใช่รีวิวสินค้านะมีหน่วยงานของการเงินค่ะไม่ว่าจะเป็น Set Happy Money ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็มาทาบทามให้โค้ชซาซ่าเนี่ยทำเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการลงทุนกองทุนรวมแล้วก็จะมีของ Money Om แล้วก็อีกของธนาคารกสิกรไทยก็มาดิวติดต่อให้โค้ชเนี่ยช่วยทำคลิปเกี่ยวกับการลงทุนในทองอะไรอย่างนี้ค่ะก็เราสามารถที่จะ สร้างแบรนด์แล้วสร้างธุรกิจแล้วมีคอร์สออนไลน์แล้วก็ยังมีงานภายนอกเนี่ยมา contact กับเราให้เราสามารถสร้างรายได้ได้อีกหนึ่งช่องทางอะไรอย่างนี้ค่ะก็อย่างนั้นวันนี้ นานมากค่ะสุดยอดค่ะก็สำหรับวันนี้โค้ชซาซ่านะคะต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะฝากติดตามช่องนี้ให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วก็สนใจที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของการวางแผนการเงินนะคะแล้วก็หลายๆอย่างในนี้เลยก็ตามช่องนี้เลยนะบ๊ายบาย